สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เราจะไปต่อ part 3กับ map tPC parkour map นะครับ เนื่องจากเราเล่น 1 2 3 แบบสลับมั่วกันไปแล้วก็ทีนี้จะเอาแบบตรงเลยแล้วกันมาเบอร์ 4 ดีกว่า โอ้ Frozen Ground โอ้โห น้ำแข็งและแหลกอีก ตายละค้าง ค้าง ค้าง โอเค เดี๋ยว รำคาญสกายละปิดไปเลย โอเค น่าจะพอให้เล่นขึ้นแค่ 0.1% กลับไป warp zone เดิม ไปเล่นดีกว่า ไทแดน Frozen Ground พื้นหิมะ อ๋อของนี้เป็นตัว time มี 8 ด่าน มี sprint อีกแล้วกับ repeatable เล่นซ้ำได้ ป่ะ 4/1 กันเลย ไปด้านนั้นเนาะเอ้ยชุบ ยังไงวะ เอาอันบนอันล่างอ่ะ อันล่าง โอ้ ผ่านไปด่าน 2เฮ้ย อีบัก ตาย เอามาเอามา Turn around เจาะ ชึบ มาละ มาด่าน 4-4 เอ้ย เปิด ไม่จริงใช่ไหมว่าเป็นบันได เอือก มาเฟล ไปดูอะไรหน่อย <laughs> ไม่เกี่ยวละ นอกแมป ป่าเล่นเลย เจาะ มา 4-4 ต่อ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ปุ่ม มา 4-5 ละ วากตก ไปไหนต่ออันนั้นไง เข้าไปด่านนู่น โอ้โห ถ้าจะซิกแซกได้ขนาดนี้ แล้วก็ไปด้านนู้นต่อ แล้วก็เลี้ยวขวาอีก เฮ้ย โอ้โหขวาง ด่านนี้น่างงนะเนี่ย ให้ตายเถอะ โอเค ระวังเลย นี่ มองก่อนเลย เดี๋ยวสวยรอบสอง โอเค ผ่าน 4.5 ไอ้ 4-5 มา 4-6 ละ โอ้โห โอ้โห มีงี้ด้วย เอาสลึก ไม่ให้รอดกันเลย โอ้ยเฉียดเฉียดไม่ถึง เอ้ย ผ่านแล้ว 4-6 มา 4-7 ต่อ แปลก ชึบผ่านแล้ว 4-7 มา 4-8 ต่อ ไปด้านไหนอะ หึ ตัว โอ้ บันไดไว้ให้วิ่งราวอีกละ ผ่านแล้ว 4-8 ผ่านเรียบร้อย 5 รางวัล โอเค ทีนี้เราก็ไป challenge อื่นดูสิ เอาไปดูลาดราวเฉยๆมีบ้านเยอะด้วย เพลย์ ฮะ <laughs> โอ้โห มีไว้ให้ เอาไว้ให้นี่ด้วย ให้ฝน ให้หิมะตกได้ ช่างมันเถอะ แค่นี้ก็แหลกละ เดี๋ยวหิมะตกก็มันจะหนาว ไปเถอะ ไป challenge ให้5เลย โป๊ะ สิอ้าว ถึงอ่ะ โอเค challenge ที่5 อุ้ย สีส้มเลยเหรอ Secret Laboratory อ้าว เข้าห้องแลบละ ชึบ โอ้โหย Warp Center อยู่นี่ อุ้ย แบบโหดอ่ะ challenge ที่5ไอ้พวก Time Trade Time Trial หรือ Time Attack นี้เราจะมาที่หลัง <laughs> เดี๋ยวบอกว่า challenge นี้อุ้ย10 stage น่าจะนานนะเนี่ย5ยากด้วย PIST Repeatable Sprint นะ PIST Piston อ้าวมี piston ด้วย โหมี สร้างมาตอนประมาณ26 กุมภาพันธ์ 2013อ๋อที่ได้ผลอยู่คือมันจะมีขึ้นนี่อยู่ อ๋อ เฮ้ย <laughs> มาด่านแรกก็แปลกเลย ผ่าน อ๋อมีให้นั่งกดด้วยนะเนี่ย มี10ด่านทั้งหมดโอ้แล้วห้องแม่ง ห้องโซโดด้วย แมน มาก็เน่าเลยนะ โอ้โหแหลกกระจาย โอ้ใช้พิสตันด้วยเนี่ย ไม่ไหวเลย เฮ้ย <laughs> เสียเชียว อ้าวกำ ผ่านเถอะ ไม่ไหว น่ากลัว ผิด ฮะ อย่าแตะผนัง อย่าหยุดวิ่ง เฮ้ย ไม่ได้มันเอียง ไม่ถึงอ่ะ โอ้ย ไม่ทัน ถึง โอ้ย เหนื่อย อ้าว คืออะไรอ่ะ 5-5 ก็ไปขีด6ไง อ้าว เฮ้ย อ้าว อ๋อ เมื่อกี้ผิดด่าน ฮิฮิฮิ เฮ้ย ชึบ โอ้ย ผ่านสักที โอเค งั้นเรา โอ้ย ขอปิดตัวมันแหลก งั้นเราเดี๋ยวขอต่อคลิปหน้าก็ เดี๋ยวจะเป็นด่าน 5-6 ไปแล้วกันนะครับ งั้นสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ